เจ้าที่เจ้าทาง
ขออนุญาตถ่ายทำเด้อเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าสองเจ้าหอเจ้าหอปูโลงาโลไปแม่มามาเป็นของ เป็นพี่น้องเป็นเมื่อเดียวกันผู้ที่ยาเป็นผู้นั่งหน่อยมามีความรักความเมตตาอารักมาเด้อ ผู้ขามาขอชมบารมีแล้วมาขอชมบารมีใน ก็ได้มาพบกันสาธุขอสาธุเด้อ
ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ
ห้อยเสร็จ
อืมเด้เด้เด้อันหนึ่ง นั่น อันบางใหญ่ เอาถือเอามานี่
ครับ จะพาพี่ๆเพื่อนมารับชมสถานที่ สำคัญนะครับผม ที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้จารึกนะครับ นี่ก็อยู่บ้าน บ้านของผมเองนะครับผม บ้านซึ่งผมได้ย้ายมาอยู่ ได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีนะครับคือบ้านสำโรงนะครับผม บ้านสำโรงตำบลบ้านขามจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ครับต้องขออนุญาตถ่ายทำนะปู่นะ ขออนุญาตปู่ย่าตายายถ่ายทำนะครับผม เพื่อได้เผยแผ่ ให้พี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่า จะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้ครับผมว่าเขาเรียกอะไรล่ะ ถาวรวัตถุหรือว่า เขาเรียก ว่าสิ่ง ที่เราไม่รู้จักคือ โบราณ โบราณสถานหรือว่า เครื่องใช้ของคนในยุคก่อน นะครับอาจจะเป็นยุคร้อยปีพันปี ก็ไม่มีใครทราบนะครับผมเพราะว่าไม่ได้จารึกไว้ใน ประวัติศาสตร์นะครับ เพิ่งมาค้นพบนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ที่ นี่ครับ ที่สระนะครับผมที่ว่าที่บึงไม่ใช่ที่สระที่บึงบึงบ้านสำโรงนะครับผม อันนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือผมทราบได้ยังไงก็ผมทราบได้จาก สื่อโซเชียลนะครับผมของ อาจารย์ท่านหนึ่งครับผมได้เผยแผ่ทางโลกโซเชียล ครับผมก็ได้มาเผยแผ่ต่อนะครับผมต้องขออนุญาตด้วยนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของช่องด้วยนะครับ ที่อยากเผยแผ่ก็เพราะว่าอยากให้ทุกท่านทราบว่า โบราณสถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนคงจะเป็น สถานที่ ก่อตั้งของหมู่บ้านหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่ใช่ผมก็หรอกครับคงไม่มีใครทราบแน่นอนครับผมได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นหมู่บ้าน ครับปั้นหม้อหรือว่าปั้นไหนะครับผมเป็นหมู่บ้านปั้นหม้อปั้นไหหรืออาจจะเชื่อมโยงไปกับ วัดปางกู่พาชัยหรือว่าพระธาตุขามแก่น
หิน
นะครับผมอาจจะมีส่วนเกี่ยวพันกันก็ได้นะครับนี่ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ
โอ้ลายก็นี่ โอ้ลายงามเลยดิ
ซากไหนะครับซากไหซากหม้อซากดินแต่เป็นไหแบบเป็นดินนะครับ เป็นคล้ายๆกับนี่ครับ ขออนุญาตนะปูเด้อ นี่ครับเป็นคล้ายๆกับหินนะครับพี่วินเพื่อนครับ
บ่บ่อันนี้เป็นลายงามกว่า
นี่ครับ
นี่ไงเห็นลายด้วย
ขออนุญาตนะปู่นะ
เนี่ยเห็นลายนำ
เจ้าที่เจ้าทางนะ สิ่ง ข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่นะมาขออนุญาตเผยแผ่หรือว่าขออนุญาตถ่ายทำยังไงก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาอาณาบริเวณแห่งนี้จงรับรู้รับทราบว่าข้าพเจ้ามาดีไม่ได้มาร้าย นะครับขออนุญาตเผยแผ่นะปู่ย่าตายายนี่นะครับ พี่พินเพื่อนครับ เห็นไหมครับเป็น ไหนะครับผมเป็นซากไหมีสีด้วยนะครับ
มีลวดลายอยู่เลยไหม
สีในยุคก่อนไม่ไม่ว่าไม่ไม่รู้ว่า เขาคนในยุคนั้นเขาเขาใช้อะไรเป็นสีนะครับผมแล้วใช้เครื่องมืออะไรปั้นครับ นะครับอันนี้ยัง ไม่ทราบว่าผู้หลักผู้ใหญ่รู้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเพิ่งผมเพิ่งเจอใน ไอจีของพี่ท่านหนึ่งนะครับผม ได้เผยแผ่ได้ทำการไลฟ์สดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวคิดว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงจะมาตรวจสอบอีกครั้งนะครับผมว่า อยู่ในยุคใดนะครับผมอยู่ในยุคใด ซากไหซากปรักหักพังหรือว่าซาก เครื่องปั้นต่างๆแบบนี้ อยู่ในยุคของ ไหนนะครับผมอยู่ยุคขอมหรือว่ายุค บ้านเชียงก็ไม่แน่ครับผมแต่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ในยุคบ้านเชียงนะครับพี่เพื่อนครับ ถ้าอยู่ในยุคบ้านเชียงนี่ก็โหโอ้โห เกือบพันปีหรือเปล่าครับหรือว่า หลายร้อยปีน่าจะประมาณนี้นะครับพี่บินเพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้ครับขออนุญาตเด้อปูเด้อ นี่ครับ ที่ฝังตามผนังดินอย่างนี้ครับ หมดแล้วครับนี่
แม่นหมดเลยเนี่ย
เป็นเครื่องปั้นดินเผาแบบ เดียวกันหมดนะครับผม นะครับ ที่เห็นอยู่ตาม นี่ไหมครับตามซอกหินซอกดินนะครับผมไม่ไม่มีหินนะครับเป็นดินนะครับผมเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เมื่อเมื่อก่อนเป็นบึงนะครับผมเป็นห้วยเป็นหนองน้ำนะครับทาง ผู้ใหญ่บ้านนะครับผมผู้นำหมู่บ้านก็ได้ทำการ สูบน้ำสูบน้ำออกจากสระตรงนี้นะครับผมออกจากบึงแห่งนี้ พอสูบน้ำมาแล้วก็ทำการ ขุดดินลอกคลองใหม่ลอกลอกดินไป ลอกหน้าดินใหม่ทำการแมคโครทำการขุดใหม่นะครับพี่บินเพื่อนครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ พอขุด ออกมาแล้วก็จะ พบเจอพวกซากไหโบราณอย่างนี้ครับ
บุญลาย
นี่ครับซากไหโบราณนะครับผม อ่าก็อันนี้ ที่เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ก็ คือโดนฟันของรถแมคโครนะครับผมโดนฟันของรถแมคโคร ผมเชื่อว่าอยู่ด้านล่างอยู่ลึกๆลงไปคงจะมีอีกเยอะนะครับไม่แน่อาจจะมี เครื่อง อะไรล่ะ ของใช้ที่สมบูรณ์กว่านี้นะครับผมอาจจะมีของใช้ที่สมบูรณ์ที่ยังไม่แตกหักอย่างแบบนี้อาจเป็นไปได้นะครับพี่ๆเพื่อนครับ เพราะว่า แมคโครเขาก็ไม่ไม่ ไม่ไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนี้จะมี ไม่มีใครรู้หรอกครับก็ขุดไปครับขุดไปขุดมาก็เห็นซาก ดินซากไหซากหม้อก็เลยหยุดนะครับผมหยุดทำการขุดไว้ก่อน ก็เลยมาตรวจดู ก็พบว่าเป็นซากดินซากหม้ออย่างนี้นะครับ ซากไหซากหม้ออย่างนี้ครับผม นี่ครับ โอ้ดูแล้วผม ผมว่าน่าจะอยู่ผมไม่ได้เอากล้องขยายมาครับผม ประเมินด้วยสายตาผมว่าหลายน่าจะหลายร้อยปี นะครับพี่ปินเพื่อน น่าจะอยู่ประมาณหลายร้อยปีนะครับ เพราะว่าผมก็มาอยู่บ้านนี้ได้ประมาณยี่สิบเอ็ดปีนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปีนี้ครับผม บ้านสำโรงนี่แหละครับ ได้ยินคนเฒ่าคนแก่บอกว่า สถานที่ตรงนี้เป็น สถานที่ของคนในยุคก่อนนะครับผม ตามปู่ย่าตายายตาทวดเขาบอก เป็นสถานที่ ที่คนในยุคก่อนมาทำการพักอยู่อาศัยอยู่ที่ตรงจุดนี้นะครับผมที่ห้วยบึงเขาเรียกบึงพันชาตินะครับผม บึงพันชาติมาปั้นดินปั้นหม้อปั้นไห หรือว่าจะเป็นในยุค จะนำอะไรล่ะ จะนำพระธาตุ พระสารีริกธาตุหรือว่าองค์พระธาตุหรือว่าอัฐิพระพุทธเจ้าครับผมมาประดิษฐานไว้ที่พระธาตุขามแก่น อาจจะเป็นไปได้ครับผมอาจจะเป็นที่พักนะครับผมก่อนจะเดินทางไปพระธาตุพนมอาจจะเป็นไปได้ นะครับพี่พินเพื่อนครับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมแต่สถานที่ตรงนี้ ไม่ได้ แล้วก็เศษไม่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้พูดง่ายๆว่าสถานที่ตรงนี้สถานที่จริงนะครับผม ไม่ได้เตรียมกันมานะครับ เศษซากดินซากไหก็เป็นของจริงนะครับผม ไม่เชื่อท่านลองมาชมนะครับชมด้วยบุญตาของท่าน ท่านจะได้รู้นะครับผมว่าเป็นของจริงนะครับผม ไม่มีใครแนะนำมาฝังก่อนหน้านี้หลายปีนะครับผมเพราะว่าดูแล้วเป็นซากของจริงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่พินเพื่อนครับ นี่ครับ โอ้โห ขนลุกเลยครับ ได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตาผมเพราะว่าเราเห็น รอยประวัติศาสตร์นะครับผม เป็นโบราณสถานหรือว่า เขาเรียกอะไรผมก็ไม่ไม่ค่อยถนัดนะครับผมถ้าเกี่ยวกับโบราณสถาน แต่ผมว่าเป็นของที่ โอ้โห เป็นสิ่งที่มีค่านะครับผม ทางพุทธประวัตินะครับผมทางประวัติศาสตร์นะครับผมทางประวัติศาสตร์ ที่คนยุคนี้ยุคใหม่ น่าน่าจะศึกษานะครับผมว่าประวัติศาสตร์ของ เรามาอย่างไงเป็นมาอย่างไรนะครับผมกว่าจะมาเป็นในยุคศรีวิไลนี้ ก็ถือว่าเป็นยุคศรีวิไลครับผมเพราะว่า เทคโนโลยีก็แตกต่างจากยุคก่อนเยอะนะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นยุคของคนแปดศอกผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับพี่พินเพื่อนครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ครับ ขุดลงไปลึกๆผมว่าน่าจะมีครับอยู่ใต้ดินนี้ น่าจะมีเยอะกว่านี้แล้วก็อาจจะมี สิ่งของที่ มีค่าหรือว่า พวกไหพวกหม้อพวกอะไรอาจจะสมบูรณ์ คงจะมี ชิ้นที่สมบูรณ์กว่านี้นะครับพี่บินเพื่อนครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับหายากหายากมาก โอ้ ใช่นะ ใช่ครับ ไอ้พอจะบอก นี่ครับ เป็นเป็นไหนะครับผมเป็นลักษณะออกเป็นคล้ายๆไห อ่าเป็นไหโบราณนะครับผม น่าจะอยู่สายตาผมนะครับกะประมาณสายตาน่าจะอยู่ในยุคของบ้านเชียงนะครับผม
อืมเพราะไล่
ลักษณะคล้ายๆกับบ้านเชียงเลยนะครับ
ไล่คล้ายๆกัน
นี่ครับ
คล้ายๆกันกับบ้านเชียงที่แบบ
ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าคงจะมี ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม หรือว่าเจ้าหน้าที่นะลงมาตรวจสอบว่า เครื่องปั้นดินเผานี้อยู่ในยุคใดนะครับอยู่ในยุคของ
นั่นเอาไล่น้ำให้เป็นมึง
อยู่ในยุค
ไล่ตรงนั้น
ยุคของ
อันนี้
บ้านเชียงหรือเปล่านะครับผม
นั่นไล่
ก็เชื่อว่าท่าน เจ้าที่ท่านคงได้มาตรวจสอบแน่นอนนะครับพี่เพื่อน
มันนี่มันมีไล่อันอันนั้นอันนี้ไล่
นี่ครับ
นี่ไล่แตก
แตกลายสังคโลก นี่ครับเป็นไหโบราณ
บ่นั่นไหม ตรงนั้นน่ะอันที่เป็นไล่ๆน่ะไม่เป็นในรอมือเนี่ย
นะ
นั่นไงลวดลายเออเนี่ยแหละมันเป็นลาย
นี่ นี่ครับนี่ครับ
มันเห็นชัด
อันนี้ลวดลายคล้ายบ้านเชียงเป๊ะเลยนะครับเนี่ย
อืม
เป็นลายแบบนี้นะครับ
แม่น
ต้องรอ ผู้หลักผู้ใหญ่มาตรวจสอบนะครับผมหรือว่าท่านที่มีส่วน เกี่ยวข้องนะครับผมได้มาทำการตรวจสอบ นะครับผมก็ได้ไปพบเจอที่ท่านหนึ่งนะครับผมแกได้ทำการไลฟ์สดนะครับผมก็ได้มาดู ขนาดเป็นบ้านผมนะครับเนี่ยผมยังขับรถผ่านไปผ่านมาผมยังไม่รู้นะครับว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่มีของโบราณนะครับผมก็ถือว่าเป็นบุญของผมนะครับ ครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสุดท้ายขอบารมีนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่อาณาบริเวณแห่งนี้ จงปกปักรักษาพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของศรัทธา channel ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ร่ำร่ำรวยพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ